สวัสดีครับ วันนี้เรามารับชมข่าวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ กูรูเชื่อผีต้องจ่าย หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หากอยากได้โอซิมเฮนอลันซัตตันนะครับกูรูช่อง บี บี ซี นะครับเชื่อว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับเพื่อคว้าตัววิคเตอร์โอซิมเฮนนะครับหัวหอกทีมนาโปลีนะครับในศึกฟุตบอลกัลโช่ซีเรียเอประเทศอิตาลีนะครับผมโดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้นะครับโดยเขาเนี่ยยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูและจัดอีก สี่ แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบหก นัดนะครับผมโดยดาวเตะไนจีเรียเนี่ยเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมนาโปลีนะครับที่กำลังทำตำแหน่งจ่าฝูงกัลโช่ซีเรียเออยู่ในณปัจจุบันนะครับผมโดยนำอย่างทีมอันดับสองอย่างอินเตอร์มิลานถึง สิบห้า คะแนนนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมต่างๆนะครับโดยเฉพาะทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับขณะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับว่าอยากมาเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันคือความฝันของเขานะครับซึ่งซัตตันเนี่ยคาดว่าทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับหากอยากได้ตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมานะครับก่อนอื่นและเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมคิดว่านาโปลีเนี่ยจ่ายเงินประมาณ หกสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเขามาราคาเนี่ยจึงต้องสูงกว่านั้นเรากำลังพูดถึงค่าตัวระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับเขากล่าวในฟุตบอลอินไซด์ในประเทศอังกฤษไว้นะครับผมสเปอร์เนี่ยต้องการนักเตะแบบนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้นะหากเคนย้ายทีมมันจะเกิด domino effect โดยทันทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มองหาผู้เล่นเหมือนกันกับแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายของพวกเขามันก็อาจจะเกิด domino effect ได้นะครับหากเขาย้ายทีมนั้นแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่สำหรับคนอื่นๆนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วแมนยูเนี่ยจะยอมทุบคลังเพื่อคว้าตัวนักเตะแบบเขาซึ่งเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอลันคัตตันนะครับผมที่กล่าวอยู่ในช่อง บี บี ซี ไว้นะครับคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรครับข่าวนี้เนี่ยจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะครับที่แมนยูเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายเงินระดับราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับคุณผู้ฟังสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ